คุณแพ้นะ
กินนี่
กินนี่คุณแพ้
ก็ใช่ก็ถึงได้มองมันเหมือนเดิม
ถ้าจะกินต้องกินตัวนี้
ยัดเหมือนเดิมนะ
ให้เขายัดไปเลยดีกว่าแพ้ถ้าคุณกินนู่นคุณแพ้
แต่นี่มันจะแพ้แล้วมีทางเลือกอื่นไหมคิดก่อน
ไม่ได้คิดต้องกินตัวนี้
ถ้าออกเนี่ย
ออกนั่นจะไล่ตัวนี้เข้าฮอตอย่าไปหาเสี่ยงเลย
อ้าว
ที่อะไร
จะไปทางไหนแล้ว
นั่นแหละถอยไปนั่นแหละ
กูออกไม่ได้สักทาง
ไม่ต้องออกแล้ว
นี่แย่นี่มีสองกระจกนี่ลอยทันไหม
แล้ว
เอาให้แน่นะ
ไม่แกไม่มีความคิด
กินปุ๊บแย่ปุ๊บ กินสองเอาเลยหมดเวลา
เราให้เหี้ยหมดเวลาแล้ว
ของมันต้องเล่นเว้ย
เสมอไงมันเสมอไหม
มันไม่เหมือน
ไม่เหมือน
เอาเราน้อยกว่า
3-2น้อยกว่า
น้อยมันแดงกับแดงโดนสามเข้าไปแล้ว
พอตัง
อ๋อ
เหรอ